สวัสดีครับพบกับผมนายลีโอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมเซ็งมากแล้วเครียดมากไม่รู้จะ cast เกมอะไรนะฮะวันนี้อ่ะการลงโทษของผมนะฮะวันนี้ผมจะดูขำรูปแมวกับหมายังไงก็ให้ตลกนะฮะ ถ้าผมตลกผมมีนี่ฮะ วิ่งวิ่งรอบห้องประมาณห้าครั้งนะฮะ โอเคไปดูกันเลย นี่อันนี้ผมวิ่งโอเค หืมเจ็บไหมนะ
มาแล้วจ้า เมนูเด็ดที่จะเสิร์ฟกันแต่เช้าของบูมคราวนี้มากันเป็นคู่ ความสนุกก็เลยคูณสองตามแบบฉบับ
ไม่เห็นขำเลยสบายสบายนะฮะ
ความฮาจากคู่นี้ก็ไม่น้อยหน้านะ
เสียงนี้ก็เป็นเสียงจาก ในในนี้ฮะเป็นเสียง
ใช่แล้วพบกับปาท่องโก๋ได้วันเสาร์ เวลาแปดโมงเป็นต้นไป ทางบูม
ขำตรงไหนวะ สวยมาก ไหนวะ ขนาดจระเข้ยังกลัว จะตายเลย จะเงี้ยวอ๋อ โอเคเป็นว่า เป็นว่า ผมก็ไม่ขำอะไรเลยฮะ ก็ขอตัวลา ตัวลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ